มาค่ะมาเร็ว เร็วๆเราจะออกไปดูข้างนอกแล้ว
เร็วจัง
มาค่ะ
ไปเดี๋ยวพาไปออกออกไปดูด้านนอกแล้วค่อยมารีวิวในห้อง โฟกัสนะคะส่วนน้ำก่อนแล้วค่อยเข้ามารีวิว อย่างนี้
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวไฟมืดแล้วนะ ปึ๊ด
แล้วก็เลย
อันนี้อันนี้นะบ้าน
อันอันนี้ล็อกยังไง
ล็อกกดล็อกข้างในค่ะ
อ้าวเหรอ
เอาเป็นไหมเนี่ย คุณนายอย่าลืมกุญแจกันแล้วกัน เสียงอะไร ไปเดินเดินเดิน อ้าว กวนอีกเอ้าไปมืดไปไปเดินเดิน เขานอนกันหมดแล้วมั้ง เดินสิ นะ ก็เดินสิ
ไม่กลัวหมา มาแล้ว
เธออย่าดิ เธอจะรู้ได้ไง
ถ้ากัดแล้วก็กระโดดวิ่งขึ้นบ้าน
โดโดนไม้อันนี้ฉันแน่เลยโดนไม้เซลฟี่ฉันแน่เลย
ได้บ้านแบบนี้มันมีสองชั้น
เอาก็มันไม่ว่างเนาะเขาไม่ได้บอกห้องนี้นี่เขาบอกห้องนู้น
เขาบอกว่าอยู่ห้องเดียว
เขาบอกว่ามีห้องนู้นว่างอยู่แล้วก็ไปดิห้องนู้นไม่บอกห้องนี้สักหน่อย เธอจะมาเล่นน้ำตอนคืนหรอ
ให้เราถ่าย บรรยากาศวังเวงนะ
เอาก็มันกลางคืนแล้วเนอะ ก็มันตอนกลางคืนเนาะเธอจะเล่นแล้วน้ำ
นี่น่ากลัวมาก
ตอนคืนมันน่าเล่นเหรอเธอ
ไม่น่า
มันดึกแล้ว
ไปกลับกัน
แค่เนี้ยนะ แค่เนี้ยนะ
เขาบอกว่าห้ามทำอาหารทุกงั้นเราก็เอาต้นไผ่ไปกินได้นะคะ
อาการหนักค่ะเธอ อย่าเขย่าดิ อากาศกำลังเย็นสบายเลย อะไร
หมามาแล้ว
ไหน
ได้ยินเสียงหมา
เธอก็อย่าเสียงดังดิเมื่อกี้เจ้าของเขาว่าอยู่ เจ้าของเขาว่าหมาอยู่ นี่ถึงบ้านเราแล้ว เดินสามก้าวก็ถึงแล้วไปเปิดประตู
นั่นนั่นไง
เปิดประตูได้จะเรียกหามันทำไมเดี๋ยวมัน เฮ้ยเห็นหมาแล้วเรียกเดี๋ยวมันก็วิ่งมาพอดีเหอะ แล้วเข้าห้อง เด็กคนนั้น ไปค่ะกลับห้องเรียบร้อยแล้ว
เราจะรีวิวนะคะอันนี้คือผ้าม่าน
เอา
สวยๆงามๆสีฟ้าอันนี้คือผ้าห่มเตียงนอนเป็นไม้สวยงาม ประตูก็จะสีขาวสวยงามเหมือนกันฉันอยู่ห้องเบอร์แปด
ห้องราคาเท่าไหร่คะ
ห้องราคาห้าล้าน
โอเคไหมคะ ดูดีไหมคะ
โอเคค่ะ
อยู่ไกลไหมคะ ไกลจากบ้านไหมคะ
ห้า ห้าร้อยบาท
ไกลจากบ้านเราไหมคะ
ไม่ไกลค่ะ
ไกลมากเลยค่ะ ขับรถนานมาก
เออใช่ใช่ใช่ เราอยู่นั่นแล้วก็มีแอร์จะสีขาวขาวสวยงามมาก
<laughs> มีอย่างเดียวใช่ไหมสิ่งอย่างแม่
มีโทรทัศน์สีดำปื้อสวยมาก
ใช่เหรอคะ เขาเรียกว่าโทรทัศน์หรือทีวีคะ
มี
มีตู้เย็นมีอะไร
มี มีผ้าเช็ดตัวสวยงามมาก
ก็บอกค่ะ
แต่ว่าเราเก็บใช้ไปแล้ว
ค่ะ ก็เหมาะกับราคาห้าร้อยนั่นแหละค่ะ ห้องอื่นมันเต็มค่ะ
แล้วก็ มีรูปภาพสวยๆเต็มไปหมดเลยค่ะ
ชอบไหมคะ
ซาขาว
อืม ดีไม่ต้องไปไกลถึงนู้นค่ะ
แล้วก็ เวลาเข้าออก in off check in สิบสองจุดศูนย์ศูนย์
No.
Check in สิบสองจุดศูนย์ศูนย์
เช็คเอาท์ก็สิบสองเหมือนกันค่ะ
Check out สิบสองจุดศูนย์ศูนย์และสิบสองจุดสามศูนย์ค่ะ
ใช่เหรอคะ
ทางรีสอร์ทให้บริการสถานที่พัก ทางผู้พักต้องรับผิดชอบของมีค่าตัวท่านเอง หากมีสิ่งของสูญเสียหาย เอ้ยสูญหายในห้องพัก หรือภายในรีสอร์ท ทางรีสอร์ทจะไม่รับผิดชอบ ทางรีสอร์ทให้บริการสถานที่จอดรถ แต่ไม่ได้รับผิดชอบต่อรถและสิ่งของภายในรถของท่าน ข้อสาม ห้า